ครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปสู่ฮานอย นี่มา ยืนรอรถบัสอยู่ครับ บอกว่ารถบัสที่นี่พิเศษมากๆ เดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้น่าจะ สักพักใหญ่ๆแหละ โอ้ อากาศเย็นมากนะครับ ตอนนี้ประมาณ 16 องศาครับ ยืนรออยู่ริมถนนเลย มาแล้วครับรถของเรา บอกเลยว่าพิเศษมากๆ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง อ๋อต้องถอดรองเท้าด้วย สักครู่นะครับ เข้ามาในรถแล้วครับ เสียงดังมากไม่ได้นะบางคนเขาหลับแล้ว ใช่แล้ว แล้วนี่ก็คือ บัสนอนครับ นี่ก็เป็น ทางเลือกสำหรับการเดินทางนะที่นี่นะครับ ตอนนี้เพื่อนผมนี่นอนโชว์แล้ว ครับน่าจะ นั่งรถประมาณ 4 ชั่วโมงนี้สบายแล้ว โอ้ในรถมี น้ำกับขนมให้ด้วย อ๋อเขามี Wi-Fi ด้วยเหรอ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะขึ้นไปนอนกันยังไงครับ นี่นะครับบนรถก็จะมีนี่ให้ครับผ้าห่มนะครับ กับหมอน ส่วนรองเท้าเขาก็จะมีถุงให้เราเก็บแบบนี้นะ จริงของก็เก็บข้างล่างรถได้แต่ว่ากระเป๋าเราใบไม่ใหญ่มาก ผมเลยไว้กับตัวดีมีของมีค่าด้วยนะครับ ขึ้นมาบนที่นอนแล้วครับ ก็ที่แรกคิดว่าจะสบาย ปรากฏว่าเมารถ เพราะว่ามันโคลงมากเลยเพราะเรานอนอยู่บนชั้น2นะครับ ตอนนี้ก็คือ อาการไม่ค่อยดีเลยบอกเลย เราดีเพิ่งกินข้าวมาด้วยนะครับ โอเค น่าจะต้อง นั่งพักยาวๆไปจนกว่าจะถึงนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค ได้มาลองนะประสบการณ์แปลกใหม่ ก็สำหรับใครมาเวียดนามแล้วก็อย่าพลาดนะ รถแบบนี้นะครับ ก็แปลกดี แล้วก็สบายไหมก็ ถ้าคนที่คุ้นก็น่าจะโอเคแหละแต่สำหรับผมอาจจะไม่ชินเท่าไหร่กับการนั่งแบบนี้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย